เฮ้ย นี่มันอ่านวิดีโอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เดี๋ยวขึ้นมายังเดี๋ยวไม่
We Are So รายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็น
เดี๋ยว
100 คนที่ดูดีย้ำนะครับ
ความคิดเห็นของคน
ทุกคนตรงนั้นมันรถเราใช่ปะ
100 ของคน 100คนที่ดูดี
ความคิดเห็นของคน
นี่กัน VCO นะฮะ
เออ
ยังไง
ไหนน้อง
งั้นไปขึ้นรถกันได้แล้วแหละ
VCO นะฮะเดี๋ยว
ความคิดเห็นของคน 100 คน
ขอ
ที่ดูดีเอาไหม
ที่ดูดี รายการที่จะทำให้คุณได้
น้องๆคะ
เอา
รับรู้
ไปขึ้นรถกันได้แล้วเนาะ
ต้นใหม่ ไปจับจองรถกันได้แล้ว
สวัสดีครับ
จับจอง
จอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are So รายการที่จะทำให้คุณ
We are so
ได้รับรู้ถึงความคิดเห็น
We are so
100 คนที่ดูดี
ดูดิไม่ลองกูเลย
ยัง 100 คนที่ดูดี
เออ100คนแล้วก็วักแล้วก็ที่ดูดิ
คนที่ดูดี
ไม่เอาใส่เลยดิ
เอาใหม่
ไม่กล้องนี่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are So ว้าวรายการที่จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงความคิดเห็นของคน
We are so
100 คนที่ดูดีย้ำนะครับ
ที่ดูดี
100 คนที่ดูดี
ที่ดูดีใครไม่ดี
จำไม่ได้แล้ว
ใครดูไม่ดี เราไม่ให้คุณดูค่ะ
โอเคเราไปดูกันเลยครับ
มันไม่ใช่อะมั่วแล้ว